ก็จริงๆแล้วเนี่ยที่เข้าไปเช็คดูนะครับก็เสียงของแฟนบอลเนี่ยก็แตกเป็นสองฝั่งครับบ้างก็บอกว่าไวเกินไปเดี๋ยวจะไปวนลูปเดิมเอานะครับ สวัสดีครับผมชุปรัชญานะครับพูดคุยข่าวสารการฟุตบอลไทยและฟุตบอลเจลีกนะครับก่อนที่จะเข้าสู่ประเด็นเนื้อหาก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องผมเองนะครับชุปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากๆเลยนะครับในคลิปนี้จะมาพูดถึงในเรื่องข่าวที่โอ้โหต้องบอกว่าตกอกตกใจสำหรับแฟนฟุตบอลมากๆเลยนะครับในเรื่องของ บี จี ปทุมนะครับที่ได้ปลดเทกุราโมริออกจากตำแหน่งกุนซือแบบฟ้าผ่าเลยนะครับต้องยอมรับเลยว่าผมเนี่ยตกใจนะครับในช่วงเช้าวันจันทร์นะครับนึกไม่ถึงจริงว่าจะโอ้โห บี จี เนี่ยจะจัดการแบบโอ้โหต้องยอมรับเลยว่าฟ้าผ่ามากๆเลยนะครับเรื่องนี้นั่นเองนั่นเองนะครับหลังจากที่ไปทำผลงานแพ้ให้กับ True Bangkok นะครับแล้วก็ทำให้ บี จี เนี่ยรั้งอยู่อันดับที่เจ็ดของตารางคะแนนแล้วก็ยังไม่ชนะใครเลยในเกมนัดเยือนนั่นเองนะครับข่าวนี้ต้องยอมรับเลยว่าผมเห็นแล้วผมก็อึ้งเลยนะครับเพราะว่านึกไม่ถึงเหมือนกันว่าเป็นอะไรที่รวดเร็วมากๆเลยนะครับกับการปลดเทกุราโมริออกจากตำแหน่งกุนซือนะครับหลังจากผ่านพ้นไปสิบเกมของไทยลีกนะฮะก็ออกข่าวมาเนี่ยในช่วงสักสายๆนะครับของวันจันทร์นะครับแล้วก็โอ้โหมีคนเข้าไปคอมเมนต์ในเพจสโมสร บี จี เนี่ยโอ้โหเป็นพันเลยนะครับก็จริงๆแล้วเนี่ยที่เข้าไปเช็คดูนะครับก็เสียงของแฟนบอลเนี่ยก็แตกเป็นสองฝั่งนะครับบ้างก็บอกว่าไวเกินไปเดี๋ยวจะไปวนลูปเดิมเอานะครับแล้วก็บ้างก็บอกว่าน่าจะปลดนานแล้วนะครับเพราะทำทีมไม่ได้ต่างจากยุคออเรลิโอวิทมาเท่าไหร่นั่นเองนะครับก็ยอมรับเลยว่าผมทั้งแฟนบอลแล้วก็ผมเองก็ตกใจเหมือนกันนะฮะกับข่าวที่เกิดขึ้นเท่ากับว่าเทกุราโมริเนี่ยคุมทีมแปดเดือนเองนะครับเพราะมารับงานตั้งแต่ช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะครับระหว่างไทยลีกเลกสองเมื่อซีซั่นที่แล้วนะครับโดยผลงานที่ฝากไว้นี่ก็ได้แชมป์ไทยแลนด์แชมเปี้ยนคัพนะครับรองแชมป์ไทยลีกแล้วก็เข้ารอบแปดทีมสุดท้าย เอ เอฟ ซี Champions League นั่นเองเป็นอะไรที่นึกไม่ถึงแล้วก็เกินคาดเดาแล้วก็เซอร์ไพรส์มากเลยนะครับหลังจากปลดเสร็จเนี่ยแน่นอนว่าโดนไปเชื่อมโยงกับทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม นะครับที่กำลังหาโค้ชอยู่เพราะในอดีตเนี่ยโค้ชเทกุก็เคยทำญี่ปุ่นชุด ยู ยี่สิบสาม ได้แชมป์เอเชียมาเมื่อปี สองพันสิบหก นั่นเองนะครับถ้าใครจำกันได้แต่ดูแล้วข่าวนี้คงไม่น่าเป็นไปได้แล้วครับที่จะไปคุมทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม นะครับเพราะข่าวหลังจากนั้นเนี่ยแว่วๆว่าโค้ชเทกุจะกลับไปรับงานคุมเวกตะเซนไดนะครับสโมสรที่เป็นอู่ข้าวอู่น้ำของเจ้าตัวนะครับที่ญี่ปุ่นนะก็คงอาจจะกลับญี่ปุ่นไม่ได้ทำงานต่อที่เมืองไทยแน่นอนนะครับในเรื่องของการปลดโค้ชเทกุเนี่ยก็ต้องยอมรับเลยว่าเป็นอะไรที่ไม่มีใครคาดคิดนะครับซึ่งหลายสำนักคาดการณ์กันว่านัดที่สิบของฤดูกาลตรงนี้เนี่ยจะมีกุนซือที่โดนเด้งอย่างน้อยเนี่ยสองคนนะครับคนแรกแน่นอนว่าเต็งหนึ่งมาริโอยูรอฟสกี้ที่ออกมาประกาศว่าอาจจะไม่ได้ทำทีมต่อหลังจากจบสัปดาห์นี้นะครับแต่ว่าสุดท้ายก็ได้ทำทีมต่อนะครับแล้วก็อีกคนนึงเนี่ยเป็นโค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสนนี่ตามมาเป็นเต็งที่สองนะครับที่ยังไม่สามารถพาลำพูนวอริเออร์หาชัยชนะได้เลยในซีซั่นนี้นะครับแต่ว่าแต่ปรากฏว่าสองกุนซือเนี่ยทั้งโค้ชมาริโอแล้วก็โค้ชโอ่งนะครับพาต้นสังกัดได้ชัยชนะในสัปดาห์นี้ไปนะครับทำให้ฟ้าเนี่ยไปผ่าที่ บี จี Stadium นะ ก็กลายเป็น บี จี นะครับปลดโค้ชเทกุระมุริออกจากตำแหน่งไปนั่นเองนะครับเท่ากับว่าทีมโซนท้ายตารางที่เดาๆกันไว้เนี่ยนะฮะทั้งหนองบัวลำพูนสุโขทัยนะครับก็ยังไม่มีการปลดโค้ชกันเกิดขึ้นนะครับนั่นเองนะฮะก็ถือว่า บี จี แหวกโผทุกสำนักนะครับปลดโค้ชก่อนชั้นเลยนั่นเองนะครับเป็นคนแรกของซีซั่นนี้สำหรับโค้ชเทกุนะครับส่วนโค้ชที่จะมารับงานแทนที่โค้ชเทกุก็คือมิโซคาโตะนะครับกุนซือวัย สี่สิบสอง ปี ก็ถือว่าเป็นโค้ชคนหนึ่งที่มีประสบการณ์แล้วก็คลุกคลีกับวงการฟุตบอลไทยมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับอดีตก็เป็นผู้ช่วยของมาซาดะอิชิอินะครับในสมุทรปราการซิตี้แล้วก็เราก็เคยรับงานกุนซือใหญ่กับราชนาวี เอฟ ซี ด้วยนะครับในไทยลีกสองเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ดนะครับก็รอดูผลงานแล้วกันว่าจะมาแทนที่แล้วก็สามารถฉุดฟอร์มของ บี จี ได้มากน้อยแค่ไหนนะครับโปรแกรมถัดไปใน บี จี ปทุมจะเปิดบ้านรับการมาเยือนลำปาง เอฟ ซี นะครับวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า ตุลาก็รอติดตามแล้วกันแล้วก็รอลุ้นไปด้วยว่าทาง บี จี จะหาโค้ชใหม่มาแทนที่หรือเปล่านะครับหรือว่าจะให้มิซุโอะคาโตะคุมทีมไปตลอดเลยนะครับแต่ดูแล้วก็น่าจะหากุนซือใหม่มาแทนที่แหละครับก็ความหวังสูงครับปีนี้ครับเป็นตัวเต็งแชมป์ด้วยนะครับแต่ผลงานการออกสตาร์ทซีซั่นสิบนัดแรกนี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับตอนนี้ตามหลังทีมจ่าฝูงบุรีรัมย์อยู่เจ็ดคะแนนด้วยกันนั่นเองก็รอดูแล้วกันว่าการปลดโค้ชครั้งนี้จะเป็นผลดีนะครับหรือว่าผลเสียให้กับทีมนะครับสำหรับ บี จี ปทุมนะฮะก็รอดูแล้วกันสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากๆเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องผมเองนะครับชุปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ